ยังบ่ทันได้ฮอดอายุ 40 เลย แต่ผมขาวมาเคิ่งหัวแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มีปัญหา มีปัญหาคิดหนัก บ่ฮู้ว่าเครียดเรื่องหยัง ซุมื้อนี้บ่กล้าสระผม ผู้ใดเป็นคือข้อยแหน่ บ่กล้าเอามือสางผม แฮ่งแต่สางส่ำใด ก็มีแต่ผมติดมือออกมาพี่น้องคะ มีปัญหาผมร่วง ปรึกษาหลายๆ คน เพิ่นก็บอกว่าให้เปลี่ยนน้ำยา เปลี่ยนแชมพูสระผม เฮาก็เปลี่ยนหลายๆ ยี่ห้อ ลองยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แล้ว แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าวัยนี้เขาเอิ้นว่า หรือว่าจะเข้าสู่วัยทอง แม่สมศรีก็บ่ฮู้ว่าวัยทอง การที่เฮาจะเป็นเข้าสู่วัยทอง อันดับแรก อันดับกลาง อันดับสอง อันดับสาม แม่สมศรีบ่ฮู้ว่าอาการวัยทองเป็นอาการแบบใด เพราะเฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะ ก็ยังบ่ฮู้ว่าตั้งแต่วัยทองเขาเริ่มมาจากอายุเท่าใด หรือว่าเริ่มจากอายุ 37 38 ตอนนี้เขากำลังส่ำอายุเจ้าของ หรือเจ้าของคิดไปในทางที่ดี เพื่อนๆ ว่าตอนนี้กำลังเข้าสู่วัยทองอันดับแรก ขั้นแรกหรือเปล่า ก็บ่ฮู้ เพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบว่าอารมณ์ก็ยิ่งมื้อใดยามใดจะเป็นวันนั้นของเดือน บอกเลยว่า ผัวกับลูกอย่ามาอยู่ใกล้ เหม็นผัวเหม็นลูกพี่น้อง เป็นอารมณ์ที่แบบว่าหงุดหงิด หงุดหงิดง่าย ผู้ใดอย่ามาแหย่ต่อมก็แล้วกัน รังแตนพร้อมที่จะแตกฮังออกมา ข้อยบ่ฮู้ว่าข้อยเป็นอิหยัง อารมณ์หงุดหงิด ฉุนเฉียว ยิ่งยามใดที่จะเป็นวันนั้นของเดือนพี่น้องคะ แต่พอผ่านระยะ 3-4 มื้อเป็นวันนั้นของเดือนไปแล้ว ก็จะอารมณ์ดี ก็จะเฮฮา ก็บ่ฮู้ว่านี่เขาเอิ้นปัญหาวัยทองบ่ แต่ว่าผมนี่ ปกติแล้วจะสระผมแค่อาทิตย์ละ 3-4 เทื่อพี่น้องคะ 2-3 มื้อ เพราะว่าผมนี่จะเป็นคนผมมันแฮง 2-3 มื้อก็ต้องสระ 2-3 มื้อก็ต้องสระพี่น้องคะ เคยที่บ่สระผมโดนสุดประมาณ 3-4 มื้อ ผมมันแหมพี่น้อง บ่เข้าใจเจ้าของคือกัน ก็พยายามที่จะแบบว่า หาวิตามินกิน เขาบอกว่ากินน้ำมันตับปลา กินบีนั่นบีนี่ เฮาก็พยายามหาวิตามินกินบำรุงร่างกายเจ้าของ แต่เหมือนแบบว่า เพราะว่าเฮาเป็นคนมาจากทางเอเชียเนาะเพื่อนๆ เฮาบ่ได้เกิดและโตอยู่นี่ ปัญหาผิวแห้งเฮาก็จะมี ปัญหาผิวแห้งกร้านนี่ เฮาก็พยายามหาครีมมาทา แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดจากอิหยังค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าผู้ใดมีปัญหาก็ ถ้าผู้ใดมีคำตอบก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี่มาบอกแหน่เด้อเพื่อนๆ ค่ะ ว่าต้องกินแบบใด ต้องเฮ็ดวิธีใด ปัญหาผมร่วงนี่แก้บ่ตกอีหลี ขนาดว่ากินวิตามิน กินวิตามินก็แล้ว กินวิตามินสำหรับผู้หญิง กินเป็นปีแล้ว ผมก็ยังร่วง เขาบอกว่าบ่ให้สระผมน้ำร้อน น้ำอุ่น เฮาสระผมน้ำเย็น เฮาก็ลองแล้วเด้ แต่ว่าปัญหาผมร่วงมันก็ยังมีอยู่ตลอดพี่น้องคะ ร่วงจนว่าบ่กล้าที่จะแบบว่าเอามือสางผม ถ้าสางผมไปนี่ออกมาโลด อยู่หม่องกลางๆ เฮานี่ อยู่หม่อง เขาเอิ้นว่า กลางๆ หัว อันที่เป็นแบบก้นหอยเฮานี่พี่น้อง อยู่กลางหัวนี่ จอนเฮา เขาเอิ้นจอนเนาะ แม่สมศรีก็เอิ้นบ่ถูกนั่นล่ะ ตอนนี้ผมบางจนพ่อใหญ่ข้อยทักว่าเป็นหยังหม่องจอนเฮานี่ ผมคือบางแท้ พะนะ เพิ่นถามเฮา เฮาก็บอกว่าเฮาบ่ฮู้คือกัน มีปัญหาผมร่วงนั่นล่ะพี่น้องคะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่า ผู้ใดมีคำตอบ ผู้ใดมีวิธีที่จะต้องแก้ไข ที่จะต้องแบบว่าเฮากินแบบใด เฮาเฮ็ดแบบใด แต่ว่าเรื่องเครียดน่ะ เรื่องเครียดน่ะ มันก็มีมาตลอดอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ คะ เรื่องเครียดที่แบบว่ามีปัญหาเครียด เฮ็ดอันนั้นอันนี้ มันก็เหมือนแบบว่า อันเรื่องเครียดนี่นำบ่ ที่เฮ็ดให้เฮามีปัญหาผมร่วงไปอีกข้อหนึ่ง เฮาก็บ่ฮู้ค่ะ เฮาก็พยายามแบบว่า เขาบอกว่าให้กินน้ำหลายๆ เฮาก็พยายามกิน เฮาก็พยายามเฮ็ดหลายๆ วิธีแล้วพี่น้องค่ะ แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าวิธีใดเป็นวิธีที่ดีที่สุด อยากจะมาถามเพื่อนๆ นี่แหละว่า ผู้ใดที่มีปัญหาผมร่วงคือกัน เฮ็ดวิธีใดให้ผมขึ้นมาแบบว่าดกดำ ให้ผมขึ้นมาหนา บ่อยากให้ผมแบบว่ากลับมาเป็นสี เพราะว่าตอนนี้เทิงมีปัญหาผมร่วง และมีปัญหาผมขาว ผมหงอกอะนะพี่น้องคะ มาก่อนวัยอันควร ขนาดว่ายังบ่ทันได้ 40 เลย หน้าเฮานี่ไปก่อนอายุแล้วเพื่อนๆ คะ นี่แหละเขาบอกว่าสวย สวยแบบธรรมชาติลงโทษพี่น้อง เฮากะก้ม <laughs> รับชะตากรรมของเฮาไป ตอนนี้เพราะเฮากะแก้ไขปัญหาบ่ตกแล้ว บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดจั่งจะเซาข้อนี้ค่ะ ปัญหาวัยทอง หรือว่าปัญหาผมร่วงที่จะมาแบบพร้อมๆ กัน ถ้าผู้ใดมีเคล็ดลับดีๆ ก็มาเล่าสู่กันฟัง ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้แหน่เด้อ บอกแม่สมศรีแหน่เด้อว่ามีวิธีใดดีๆ ซอยบอกซอยเตือนกันนำค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ปัญหาในมื้อนี้ค่ะ